ในปี 2558 จะมีการเข้าสู่อาเซียน ซึ่งในโรงเรียนขนาดเล็กก็มีการเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกับโรงเรียนขนาดใหญ่
เราก็จะมีการเตรียม ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยจัด หลักสูตร อาเซียนให้กับเด็กได้เรียน กันตั้งแต่ป.1 ตอนนี้ที่เรามาวิเคราะห์เด็กของเราดู เรื่องภาษาผ่านมานี่เราจัดกิจกรรมอาเซียน เพราะมันเป็นวันอาเซียนเนาะ เราก็จัดเดินรณรงค์อาเซียนเรียนแต่งตัวเป็นแต่ละประเทศกัน
ในการเตรียมความพร้อมทางด้านการศึกษา ก็ได้มีการเตรียมความพร้อม แต่จะเน้นด้านภาษาให้กับเด็กมากกว่า แต่ทางผู้อำนวยการบอกว่าอยากได้ครูชาวต่างชาติเพื่อมาสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กนักเรียน และยังมีการเตรียมความพร้อมให้กับครูและเด็กนักเรียน
วิชาอาเซียนศึกษา ทางโรงเรียนก็จะมีใบงานให้นักเรียนได้ทำก็จะเกี่ยวข้องกับบูรณาการอาเซียนเด็กๆนักเรียนก็จะได้เรียนรู้นะครับว่าอาเซียนเป็นยังไงแล้วก็ มีประเทศอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้เด็กเกิดกระบวนการเรียนรู้ในทางการจัดการเรียนการสอนก็มีโครงการประมาณว่าส่งคุณครูไปอบรมนะครับเพราะว่าที่สช.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการเอกชนเนี่ยจะมีโครงการที่จะพัฒนาคุณครูเกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนในด้านของภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเน้นนะครับเน้นอย่างมากว่า อยากให้นักเรียนเนี่ยได้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ ในชีวิตประจำวันแล้วก็เข้าเพื่อต้อนรับเข้าสู่ผลดีในเรื่องของอาเซียนที่จะเข้ามาบูรณาการในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือเป็นการพัฒนา อาชีพให้กับ ครูอาจารย์ที่ต้องการจะไปทำงานต่างประเทศนะครับอาจจะไปเป็นสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างประเทศในกลุ่มสมาชิกอาเซียน นะครับนักเรียนก็จะได้ภาษาได้เรียนรู้ภาษา ที่จะใช้สื่อสารกับกลุ่มสมาชิกอาเซียนมากขึ้นนะครับทำให้เกิดการพัฒนาการเรียนการสอนที่ทันสมัยขึ้นเรียกว่ามีมาตรฐานขึ้น
เมื่อจะมีการเปิดประชาคมอาเซียนในโรงเรียนต่างๆ ก็ต้องมีการวางพื้นฐานให้กับเด็กนักเรียนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดิฉันนางสาวสุธิดา ศรีเกียรติ สำนักข่าว iNews รายงาน